ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2567 ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีประกาศสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องวิธีการในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2567 ตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องวิธีการในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2563 ลงวันที่ 5 กันยายน 2563 กำหนดแนวทางในการกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น เพื่อให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดได้ประกาศกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ตามมาตรา 60 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 นั้น แต่เนื่องจากการกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายดังกล่าวของแต่ละจังหวัดมีความแตกต่างกันมากคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงเห็นควรให้พิจารณาปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นให้มีความเหมาะสม อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 57 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พ.ศ. 2560 มาตรา 60 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 และข้อ 119 ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จึงออกประกาศดังนี้ ข้อ 1 ประกาศนี้เรียกว่าประกาศสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องวิธีการในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2567 ข้อ 2 ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศเป็นต้นไป ข้อ 3 ให้ยกเลิกประกาศสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องวิธีการในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2563 ข้อ 4 วิธีการในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง เพื่อประกาศกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ให้คำนึงถึงขนาดพื้นที่และลักษณะทางภูมิศาสตร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง จำนวนหน่วยเลือกตั้ง ดัชนีราคาผู้บริโภค ตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์ และให้จัดแบ่งเป็นกลุ่มจังหวัดที่ต้องกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ให้ใกล้เคียงกันดังนี้ กลุ่มที่ 1 จำนวน 1 จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มที่ 2 จำนวน 13 จังหวัด ได้แก่จังหวัดขอนแก่น ชลบุรี ชัยภูมิ เชียงราย เชียงใหม่ นครศรีธรรมราช บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สงขลา สุรินทร์ อุดรธานี อุบลราชธานี กลุ่มที่ 3 จำนวน 16 จังหวัด ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พิษณุโลก เพชรบูรณ์ มหาสารคาม ลำปาง เลย สกลนคร สมุทรปราการ สุพรรณบุรี สุราษฎร์ธานี กลุ่มที่ 4 จำนวน 26 จังหวัด ได้แก่จังหวัดจันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชุมพร ตรัง นครปฐม นครพนม นราธิวาส น่าน ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา พะเยา พิจิตร เพชรบุรี แพร่ แม่ฮ่องสอน ยโสธร ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สระแก้ว สระบุรี สุโขทัย หนองบัวลำภู อุตรดิตถ์ กลุ่มที่ 5 จำนวน 20 จังหวัด ได้แก่จังหวัดกระบี่ ชัยนาท ตราด นครนายก บึงกาฬ พังงา พัทลุง ภูเก็ต มุกดาหาร ยะลา ระนอง ลำพูน สตูล สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สิงห์บุรี หนองคาย อ่างทอง อำนาจเจริญ อุทัยธานี ข้อ 5 เมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดได้ประกาศกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทใดแล้ว ให้ดำเนินการดังนี้ วงเล็บ 1 แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอแห่งท้องที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทนั้นตั้งอยู่ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ประกาศให้มีการเลือกตั้ง ทราบถึงจำนวนเงินตามประกาศดังกล่าว วงเล็บ 2 รายงานให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทราบ ประกาศณวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ซึ่งการกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด แต่ละจังหวัดเป็นดังนี้ กลุ่มที่ 1 การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกรณีครบวาระ 41,250,000 บาท กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง 11 ล้านบาท การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกรณีครบวาระ 1,650,000 บาท กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง 440,000 บาท กลุ่มที่ 2 การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกรณีครบวาระ 33,750,000 บาท กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง 9 ล้านบาท การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกรณีครบวาระ 1,500,000 บาท กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง 400,000 บาท กลุ่มที่ 3 การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด กรณีครบวาระ 26,250,000 บาท กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง 7 ล้านบาท การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด กรณีครบวาระ 1,350,000 บาท กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง 360,000 บาท กลุ่มที่ 4 การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด กรณีครบวาระ 18,750,000 บาท กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง 5 ล้านบาท การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด กรณีครบวาระ 1,200,000 บาท กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง 320,000 บาท กลุ่มที่ 5 การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด กรณีครบวาระ 11,250,000 บาท กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง 3 ล้านบาท การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด กรณีครบวาระ 1,050,000 บาท กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง 280,000 บาท ทั้งหมดนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องวิธีการในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2567 สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ในหมวด playlist การเมืองและการเลือกตั้ง ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ